เอแคลร์อยากให้ตัวเองดูสวย ดูฉลาด ผู้หญิงบางคนนะคะ แต่งหน้ากันบ้างนะคะ เอแคลร์เป็นคนน่ารักสดใสค่ะ แต่วันนี้แต่งหน้าเหมือนคนติดเฮโรอีนเลยค่ะ ตาขาวมากๆ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะสู้กันต่อไปนะคะทุกคน เพราะว่าพวกเราไม่มีวันแก่แน่นอนค่ะ วันนี้ใครมาเดินช้อปปิ้งอยู่ที่ห้างนะคะ มีความสุขที่ได้ช้อปปิ้งในทุกๆครั้งเลยค่ะ ทุกคนคะ มีคนบอกว่าผู้หญิงบางคนเนี่ยแต่งหน้าเพื่อผู้ชาย ไม่จริงนะคะ เอแคลร์แต่งหน้าเพื่อตัวเองค่ะ เอแคลร์อยากให้ตัวเองดูสวย ดูฉลาด ดูภูมิฐาน แบบนี้ค่ะ แล้วมันก็จะเป็นแบบนั้น ผู้หญิงบางคนนะคะ แต่งหน้ากันบ้างนะคะ ไม่งั้นหน้าคุณจะเหมือนคนเหม็นค่ะ เอแคลร์ชอบการแต่งหน้าวันนี้มากเลยค่ะ วันนี้จะต้องไปขึ้นคอนเสิร์ตที่ Impact Arena นะคะ ลุควันนี้ค่อนข้าง Gen Z มากๆเลยค่ะ นึกถึงสมัยสาวๆ เอแคลร์เป็นคนน่ารักสดใสค่ะ รื่นเริง และมักจะคุยกับคนแก่อยู่เสมอค่ะ เอแคลร์ชอบสวดมนต์ให้คุณยายฟังนะคะ เป็นคนที่ดีมากๆค่ะ แต่วันนี้แต่งหน้าเหมือนคนติดเฮโรอีนเลยค่ะ ตาขาวมากๆ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ สู้กันต่อไปนะคะทุกคน เพราะว่าพวกเราไม่มีวันแก่แน่นอนค่ะ เอแคลร์ชอบงานผิวตัวเองของวันนี้มากๆเลยนะคะ ค่อนข้าง glow เงามากๆเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะเอแคลร์ติดดูน้องหมูเด้งมากๆค่ะ เพราะผิวของน้องนั้น glow มาก ฉ่ำมากเลยค่ะ และเอแคลร์ก็อยากจะเป็นแบบนั้น <laughs> ก็แปลกใจตัวเองนะคะ เป็นคนดีๆ อยากจะเหมือนสัตว์ <laughs> ทุกคนเชื่อไหมคะว่าวันนี้แคลร์ไม่ได้ไปไหนค่ะ อยู่แต่บ้านเลยนะคะ การแต่งหน้าก็เลยค่อนข้างจะบางเบามากๆเลยนะคะ และหลายคนไม่รู้นะคะว่าแคลร์สามารถพูดภาษาไทยได้ค่ะ พอ makeup look นี้เลยค่ะ เชื่อไหมขี้เกียจตอบปัญหาสังคมมากเลยค่ะว่า ฝึกภาษาไทยมากี่ปีแล้ว กี่เดือนแล้ว เชื่อเถอะค่ะไอ้แคลร์สัญชาติไทยจริงๆนะคะ <laughs> หวานไหมคะ วันนี้มาเดินสยามค่ะใครชอบการแต่งหน้าในวันนี้มากๆเลยค่ะ วัยรุ่นที่นี่เขาเยอะมากเลยนะคะ ร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแน่นเนืองที่นี่ค่ะเอแคลร์ก็เลยติดมุกบริเวณรอบขอบตาแบบนี้นะคะ ดูสดใสมากเลยค่ะอายุใกล้สามสิบแบบนี้ถ้าแต่งหน้าไม่ดีเนี่ยระวังกลายเป็นผู้ปกครองนะคะถ้าอยากสดใสแบบเอแคลร์ ต้องแต่งหน้าโทนนี้ค่ะ งาม